รถบรรทุกเหมืองแร่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Caterpillar เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เอฟ กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก พร้อมกับการอัปเกรดที่ทรงพลังและล้ำสมัยยิ่งขึ้น เพื่อรองรับผ่านกิจการขนส่งวัสดุหนักในเหมืองและโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ รุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบมาให้ทนทาน ประหยัดเชื้อเพลิง และเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ควบคุมอย่างสูงสุด ทำให้กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของรถบรรทุกระดับ Ultra Class Caterpillar เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เอฟ ปี สองพันยี่สิบหก ใช้โครงสร้างที่แข็งแรงยิ่งขึ้น ชิ้นส่วนที่เบาลงและการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมการใช้งานหนัก น้ำหนักรวมของเครื่องจักรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์พร้อมความสามารถในการบรรทุกถึง สี่ร้อย ตันเครื่องยนต์ดีเซล Cat ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ยี่สิบ แบบ ยี่สิบ สูบให้กำลังสูงสุดถึง สี่พัน แรงม้าตามสเปคและเงื่อนไขของเหมืองที่ใช้งาน การอัปเกรดที่โดดเด่นในรุ่นนี้รวมถึงระบบกันสะเทือนแบบใหม่ที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือน เพิ่มความสบายให้ผู้ควบคุมห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงด้วยที่นั่งตามหลักสรีรศาสตร์ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลและระบบควบคุมที่สามารถตรวจสอบประสิทธิภาพและข้อมูลของรถแบบเรียลไทม์ผ่านศูนย์ควบคุมหลัก ด้านความปลอดภัยก็ได้รับการปรับปรุงอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นระบบปีนขึ้นลงที่สะดวก ทางเดินที่กว้างขึ้นไฟส่องสว่างรอบตัวรถและระบบช่วยหลีกเลี่ยงการชนที่ใช้เรดาร์ในการแจ้งเตือนระยะไกล พร้อมระบบเบรกอัตโนมัติสำหรับการทำงานในพื้นที่แออัด นอกจากนี้ยังรองรับการควบคุมระยะไกลและระบบขับขี่อัตโนมัติซึ่งช่วยลดความผิดพลาดจากมนุษย์และเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่ง สิ่งที่โดดเด่นอีกประการหนึ่งในรุ่น สองพันยี่สิบหก คือระบบประหยัดเชื้อเพลิงและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์และระบบส่งกำลังทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นลดการปล่อย ซี โอ สอง และลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานในระยะยาว รุ่นบางแบบยังมีระบบไฮบริดที่สามารถกู้คืนพลังงานจากการเบรกกลับมาใช้ในระบบเสริมไฟฟ้า รูปลักษณ์ภายนอกของรถได้รับการออกแบบใหม่เพื่อความสะดวกในการซ่อมบำรุง แผงต่างๆสามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายจุดซ่อมบำรุงถูกจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้สะดวก และดีไซน์แบบ modular ทำให้เปลี่ยนอะไหล่ได้รวดเร็ว ลดเวลาหยุดซ่อมในภาคสนามล้อยางได้รับการอัปเกรดให้มีความสามารถในการรับน้ำหนักมากขึ้น มีความทนทานสูงและยึดเกาะพื้นผิวขรุขระได้ดียิ่งขึ้น การฝึกอบรมผู้ควบคุมรถทำได้ง่ายขึ้นผ่านระบบจำลองเสมือนจริงของ Caterpillar และเทคโนโลยีความจริงเสริมซึ่งจำลองการควบคุมรถได้อย่างสมจริง ช่วยให้พนักงานใหม่เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้น รถรุ่นนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์ม Cat Minesta Solution ซึ่งเป็นระบบเทคโนโลยีสำหรับการจัดการกองรถ ตรวจสอบสภาพภูมิประเทศ การควบคุมอัตโนมัติ และการติดตามสุขภาพของเครื่องจักรแบบครบวงจร ในมุมมองของธุรกิจการลงทุนใน Caterpillar เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เอฟ รุ่น สองพันยี่สิบหก จะให้ผลตอบแทนระยะยาวที่ยอดเยี่ยม รถถูกออกแบบมาให้มีเวลาทำงานสูงสุด ค่าใช้จ่ายรวมในการเป็นเจ้าของต่ำ และสามารถใช้งานได้ยาวนานแม้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุด พร้อมประสิทธิภาพที่สูงในการขนถ่ายวัสดุต่อรอบช่วยเพิ่มรายได้และลดต้นทุนต่อชั่วโมง รถคันนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้งานบนถนนทั่วไป แต่ถูกสร้างมาเพื่อใช้งานในสภาพเหมืองที่โหดร้ายที่สุดทั่วโลก โครงสร้างและระบบไฮดรอลิกได้รับการปรับจูนให้สามารถเทวัสดุได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความแข็งแกร่งทนทานสูงรองรับรอบการใช้งานที่หนักหน่วงต่อเนื่องหลายล้านรอบ Caterpillar ยังมีระบบวิเคราะห์จากระยะไกลผ่านดาวเทียมสำหรับรุ่นนี้ ผู้ดูแลสามารถรับการแจ้งเตือนซ่อมบำรุง อัปเดตซอฟต์แวร์และช่วยแก้ไขปัญหาจากศูนย์ควบคุมได้ทันที ไม่ว่ารถจะทำงานอยู่ในเหมืองแห่งใดของโลก เทคโนโลยีนี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มอุตสาหกรรมหนักสมัยใหม่ที่มุ่งสู่การทำงานที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้น ระบบไฟส่องสว่างใหม่ของรถใช้ไฟเลดประสิทธิภาพสูงทำให้มองเห็นได้ชัดเจนในสภาพฝุ่น หมอกหรือที่แสงน้อยและระบบกรองอากาศในห้องโดยสารก็ได้รับการพัฒนาเพื่อลดความเหนื่อยล้าของผู้ควบคุมโดยเฉพาะในเหมืองที่มีฝุ่นเยอะ Caterpillar ยังมีแพ็กเกจบริการที่ยืดหยุ่นสำหรับรุ่นนี้ รวมถึงการซ่อมบำรุงในสถานที่บริการจัดส่งอะไหล่และการฝึกอบรมช่างเทคนิคเพื่อให้รถคงประสิทธิภาพสูงสุดและลดความจำเป็นในการเปลี่ยนรถใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการขนแร่ถ่านหินหรือวัสดุขุดเจาะต่างๆ Caterpillar เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เอฟ ปี สองพันยี่สิบหก ก็พร้อมที่จะทำงานหนักได้เต็มที่อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยพลังความแข็งแกร่งเทคโนโลยีอัจฉริยะ และดีไซน์ที่คำนึงถึงผู้ใช้งานทำให้รถรุ่นนี้เป็นหนึ่งในสุดยอดรถเหมืองที่โดดเด่นที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน เราคือช่องที่นำเสนอเรื่องราวของเครื่องจักรกลหนัก รถหรูและเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก สมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์ที่น่าทึ่งเช่นนี้ และรับชมรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับรถทุกประเภททั่วโลก